ได้เลยครับ ทางเจ้าที่จุดปล่อยครับ พอไหม ได้ไหม ได้ประกบเรียบร้อยแต่ จากคู่หนึ่ง ครับ ครับผม หมู่
8 หมู่ 16 หมู่8 หมู่16
8กับหมู่16ครับบ้านบัวโคกกับบ้านโคกกลางครับเชิญครับหมู่8หมู่ที่16ครับ เชิญครับ หมู่ที่8ครับ หมู่ที่16ครับเตรียมตัวพร้อมครับ เรามาดูนะครับ
เป็นบรรยากาศการแข่งขันเรือกระด้งท่านผู้ชม
พายเรือไปถึงเส้นชัยแล้วรับธงแล้วพายกลับมาเส้นชัยไหนครับพายสองรอบนะครับ รับธงครับ ไปกลับนะครับเติมครับ ก็เรียนพี่น้องนะครับว่า
ส่วนด้านบนครับผู้ชมกองเชียร์ก็ อยู่เต็ม นะครับเลาะริมตลิ่ง
วัฒนาผลเจริญครับมาด่วนครับ
เชียร์นะครับดูสวยงามทีเดียวคึกคักมากมายนะครับท่านผู้ชม กำลังลุ้นต่อไป ตอนนี้กำลังเตรียมความพร้อมอยู่จัดแจงให้
ว่าจะมีการแข่งเวลาประมาณ 9:30 นาทีครับแต่นี่ 10 โมงกว่าล่ะ
พร้อมจะได้ลงทำการแข่งนะครับ ก็ต้องสวมเสื้อ ด้วยนะเสื้อชูชีพนะท่านผู้ชมจะได้ปลอดภัยด้วยนะครับเป็นกฎระเบียบกติกา
นะครับ มณฑล ฮอยอันของจังหวัด นะครับ จังหวัดฮอยอันอยู่ในเมืองเวียดนามนะครับเดิมเขาใช้ทำอะไรนะครับ อย่าลืมว่าในสมัยแต่เก่าครั้งดั้งเดิมนั้นเป็นเมืองที่อยู่ติดกับทะเลนะครับ และคู่ต่อไปนะครับเตรียมตัวให้พร้อมครับหมู่ที่ 11 บ้านบัวใหญ่เจอกับหมู่ที่ 13ครับ บ้านหนองเม็กครับ
จุดบั้งไฟขึ้นไปแล้ว
คนลงใน เรือกระด้ง จำนวน2 คน พายประมาณ200 เมตรครับ เพราะว่าเป็นสนามแรกของประเทศไทยครับ เรายังไม่เคยมีการแข่งขันที่ไหนในประเภท เรือกระด้ง
นั่งได้2ที่นั่งท่านผู้ชม
แต่ว่าตรงนี้ เราพายเรือกระด้งครับของจังหวัดสุรินทร์ครับแห่งแรกครับ ขอบคุณกระชาบุรินทร์ครับท่านใดที่อยากพายเป็นส่วนตัวครับไปสนามพักผ่อนกระชา คู่กับหมู่16ครับ บ้านบัวโคกกับบ้านโคกกลาง บัวโคกยกมือ บัวโคกยกมือครับล่องน้ำอยู่ฝั่งไหนครับบัวโคก
ไปแล้วไปแล้ว
เอาละครับเอาละครับพี่น้องมาดูกันสิว่าบัวโคกกับโคกกลางบัวโคกกับโคกกลางตอนนี้ผายอัดผายบดผายเบียดผายเจียดผายสีตีเขย่าเลยจ้องยาวๆจ้องยาวๆเสาลึกๆเวลาผายเรือกระด้งนี่ก็ผายแบบไหนผายแบบไหนเดี๋ยวจะหมุนเดี๋ยวจะวนเดี๋ยวสับเอาแล้วเว้ย
เอาละเว้ยพี่น้องดูสิว่า ตอนนี้พี่น้องเรือเขาเรียกว่าเป็นเรือแบบว่าตอนนี้เป็นคนนี้พาย
ไปแล้วชมคู่แรก
ไม่ดีเขาบอกว่ามันจะหมุนจะวนตอนนี้
ของการแข่งขันเรือกระด้ง
แข่งกันไปแข่งกันมาดูสิว่าสองหมู่บ้านรู้สึกจะทุลักทุเลทุลักทุเลอาจารย์จ๋าเคยดูว่าเรือเขาบอกว่าเรือกระด้งเนี่ยเอามาจากเวียดนามตอนนี้ขอบคุณท่านสสกนิกาเจริญพันธ์ที่ออกมาจากกระเช้าตรงนี้พายได้กลางสนามแล้วอาจารย์
เอาละเว้ยขึ้นคอนสนามเริ่มจะเป๋แล้ว มันไม่เคยนั่งในเรือเลยเอาละเว้ยตอนนี้ดูเหมือนว่าจะล่องน้ำเริ่มจะสับแล้วทางขวาทางขวาตอนนี้ล่องยาวเสาแล้วเว้ยเริ่มอัดเกียร์ไปไม่เป็นเกียร์ห้าแล้วเริ่มขยุกขยิกแล้วเริ่มจะขยุกขยิกแล้วใกล้จะถึงเส้นชัยแล้ว
นู่นไปนู่นแล้ว ผู้ชมมันอยู่ไกลนู่น
เอาละเว้ยใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วเว้ยทำไมรู้สึกว่าเรือฝั่งซ้ายนี่ทำไมจะพายอ่อนแออ่อนแอหรือว่ามันเป็นอะไรน้ำเข้าหรืออะไรเกียร์แตกสลักหายหรือยังไงตอนนี้ต่างคนต่างพายไปจุดละธงทำไมพายเป๋ไปไม่เอาธงของตัวเองตอนนี้รู้สึกทุลักทุเลแล้ว
เข้าเส้นชัย
เอาละเว้ยไม่รู้กูจะไปยังไงเลยจะเข็ด เอาละเว้ยร่องน้ำซ้ายร่องน้ำซ้ายบัวโคกกับโคกกลางตอนนี้เริ่มจะรับธงแล้วเริ่มจะรับธงแล้วเริ่มจะเป๋แล้ว
กองเชียร์
เริ่มจะเป๋แล้วต้องกลับมาคืนแล้วเริ่มจะเป๋แล้วต้องกลับมาคืนแล้วได้ไม่ได้
เอาละเว้ยจะกลับได้ไม่ได้ทั้งสองทางเว้ยขวาถงเลยเว้ยตอนนี้ต่างสองแล้วต่างคนต่างพายเว้ยทุลักทุเลบัวโคกับโคกลางตอนนี้ว่ายังไง
กลับมาแล้ว
ล่องน้ำขวาและล่องน้ำซ้ายตอนนี้รู้สึกว่าใกล้เคียงสูสีสมันเกินเสมอกันมาแล้วเว้ยตอนนี้ต่างสับต่างพายแล้วเว้ยเริ่มไหลมาแล้วเว้ยรู้สึกว่าได้ท่าได้ทีตอนนี้ต่างคนต่างสับแสงกันแล้วเว้ยพายไม่ดีต้องมีการหมุนแน่นอนเรือกระด้งตามที่เคยเห็นมาเขาบอกว่าเป็นเรือเอาไว้รับนักท่องเที่ยวเวลาหมุนเคว้งนี่มันเร็วเหลือเกินพี่น้องจ๋าดูสิว่าเอาจะจมหรือไม่จม
มาแล้วท่านชมกลับมารอบหนึ่งนี่แล้ว
มาถึงคอนสนามแล้วถึงคอนสนามแล้วจะได้หรือไม่ได้เพราะว่าตอนนี้ร่องน้ำฝั่งซ้ายร่องน้ำฝั่งซ้ายดูเหมือนกับหัวเรือเคาะท้ายเรือจะเปิดแล้วหัวเรือเคาะท้ายเรือจะเปิดไอ้ร่องน้ำขวาทำไมกูพายไม่ไปสักทีวะไอ้ร่องน้ำซ้ายตอนนี้พายระเบิดแล้วเว้ยน้ำแตก
จมยัง
ไปแล้วนะครับขออภัยครับเสียงน็อกครับเพราะว่ากำลังเจอเรือพายกระด้งครับล่องน้ำซ้ายล่องน้ำซ้ายตอนนี้อีกประมาณ20 เมตร20 เมตรตีคู่ที่สูสีไม่สูไม่สีแล้วทิ้งห่างเลยล่องน้ำซ้ายตอนนี้ผายระเบิดระเบ้อเกียร์แปดแล้วเว้ยเกียร์หลุดแล้วก็ค่อยๆขยับ9 9 ควบเข้าเส้นชัย
ทำไมร่องน้ำขวาบอกว่าไง
ล่องน้ำขวาเขาน้ำขวามึงไปใส่มึงต้องรอด กูบอกเคยพายกูพายแต่เรือใส่มอง เรืออย่างนี้กู เออ เครื่องเสียงเป็นยังไง ขอ
ตามมาแล้วติดกันก็เข้าเส้นชัย ทั้งสองลำท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชม คงจะขอเก็บภาพบรรยากาศช่วงแรกไว้แต่เพียงเท่านี้กันแล้วกัน ก็ยังมีการแข่งขันต่อไป
เมื่อกี้ผมยังงงเลยนะพี่น้องลองทีแรก
เป็นปีแรกก็กิจกรรม
ใครจะปล่อยแจ้งมาด้วยว่าใครเป็นคนนำครับ
การแข่งขันเรือกระด้งของตำบลบัวโคกเป็นงานประเพณีจุดบั้งไฟนะ
ระหว่างบัวโคกกับ โคกกลาง ล่องน้ำซ้ายเป็นบัว และ ขวา โคกกลาง
คู่ถัดไปท่านผู้ชมเดี๋ยวรอชมต่อเนาะโอเค ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน
โคกกลางจะอยู่ฝั่งซ้าย นะครับฝั่งซ้ายละต่อไปครับเป็นหนึ่ง ระหว่างบ้านอายะกับบ้านสมน แมนบอ คุณปอยครับที่บ้านอายะกับบ้านสมน พี่น้องอาจจะสงสัยว่า ไอเรือ ลำดับที่ 7ของเวียดนามครับเมืองฮอยอันครับ
เปลี่ยนลำไหมไม่เปลี่ยน
เรือลำนี้แต่
เทน้ำแล้วจม
เอางี้ครับมีพี่ช่วยกัน ที่3ครับ ที่ต่อไป
โอเค
หมู่ที่10 ผู้สาวคุณบังไฟ ครับขอบคุณท่านผู้ชมครับ แบบประโยชน์แห่งแม่สวง